เพื่อนๆคงจะเคยเห็นมาบ้างนะครับ เวลาที่เรา search เพลงบน YouTube นะครับเพื่อฟังเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าแต่ละช่องเนี่ยนะครับเขามีหน้าปกที่ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ทำให้เราอยากจะคลิกเข้าไปฟังเพลงของช่องนั้นๆนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาสอนวิธีการทำปกเพลงบนช่อง YouTube นะครับว่าทำยังไงนะครับ โดยที่เราจะใช้ตัวอย่างปกเพลงของช่อง ถ้าเพื่อนๆ search ใน YouTube เนี่ยก็จะเจอช่องนี้นะครับที่ชื่อช่อง 60 minute นี่นะครับ long play นะครับเราก็เลยจะ หยิบตัวอย่างการทำปกของช่องนี้นะครับมาสอนเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มทำนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีนะครับคือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Affinity Photo นะครับ แล้วก็แน่นอนครับแอป lumafusion ครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะต้องมีโลโก้หรือว่ารูปภาพที่จะมาใช้บนปกของเพื่อนๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับว่าทำยังไง โอเคครับ เมื่อพร้อมแล้วเพื่อนๆก็เปิดแอป Affinity Photo ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ไปแตะเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างโปรเจกต์ เลือก New Document ครับ จากนั้นก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็นเว็บ มาที่เมนูตรงนี้นะครับ อันที่2นะครับให้เปลี่ยนเป็น FHD 1080 นี้นะครับ ขนาด 16:9 ก็คือเราจะสร้างขนาด ปกของช่อง YouTube เนี่ยเท่ากับตัวคลิปวิดีโอเลยก็คือ 16:9 นะครับ จากนั้นนะครับมาติ๊กตรงคำว่า transparent background ตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะเครื่องหมายโอเคนะครับ แล้วก็ มันก็จะเป็นการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลย เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรเจกต์แล้วนะครับ ก็จะเจอตัวโปรเจกต์งานนะครับที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้นิ้วนะครับ 2 นิ้วแตะที่หน้าจอก็คือทางออกแล้วก็หุบเข้านะครับ เป็นการย่อขยายตัวโปรเจกต์งานของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกที่เราจะเริ่มทำเลยก็คือเราจะสร้างตัวพื้นของ background ขึ้นมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่เครื่องมือ Pen Tool นะครับด้านล่างตรงนี้ จิ้มนะครับ พอจิ้มเครื่องหมาย Pen Tool ปุ๊บเนี่ยมันจะมีแถบเมนูตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาครับให้เพื่อนๆ จิ้มครับที่นอกกรอบโปรเจกต์ของเรานะครับ จิ้มทั้ง 4 มุมนะครับ แบบนี้จุดที่ 2 จุดที่ 3 จุดที่ 4 แล้ว ก็จุดสุดท้ายคือจุดแรกที่เราจิ้มเอาไว้นะครับ ก็เป็นการปิดตัวกรอบที่เราสร้างขึ้นนะครับ จากนั้นเราจะเทสีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่แถบเมนูด้านล่างนี้นะครับ เลือก use fill นะครับ แล้วก็เลือก fill ตรงนี้เป็นการเลือกสีของพื้นที่เราจะเทลงไปนะครับ ตอนนี้มันเป็นสีขาวอยู่นะครับ เราก็เปลี่ยนสีที่เราชอบได้เลยครับ สมมุติว่าผมเอาเป็นสีประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็แตะที่ตรง Fill อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อออกจากถาดสีนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆแตะที่เมนู Edit Mode ตรงนี้ เมื่อแตะ Edit Mode เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถปรับแต่งตัวกรอบที่เราสร้างขึ้นมาได้แล้วนะครับ วิธีการนะครับตรงนี้ผมจะทำให้ส่วนนี้เนี่ยมันเว้านะครับ โค้งเข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆแตะค้างครับ ใช้ตัว นิ้วเราหรือตัวดินสอนะครับ แตะค้างแล้วลากตรงเส้นนี้ เข้าไป มันก็จะเป็น ลักษณะโค้งๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว แค่นี้นะครับ ผมตามแค่นี้เองนะครับ ตรงนี้ถ้าจะปรับเปลี่ยนก็ได้ เพื่อนๆจะลากมุมนะครับ ตรงนี้ให้มาชิด ก็ได้นะครับ อยู่ในโหมดของ Edit เราก็สามารถปรับแต่งได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราเห็นว่ามันเว้ามากไปก็ ลากมันกลับมา ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปจิ้มแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มจุดที่เราจะ Edit เข้าไปนะครับ แบบนี้ เนี่ยครับ แบบนี้ แต่เราจะทำวิธีง่ายๆนะครับ ก็คือ ให้โค้งแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เวลาที่เรา ทำอะไรผิดพลาดไปนะครับ แล้วเราต้องการจะ undo กลับมานะครับ ให้เพื่อนๆแตะ ใช้นิ้ว 2 นิ้วนะครับ แตะบนหน้าจอ พร้อมกันนะครับ มันจะเป็นการ undo กลับไปเมนูก่อนหน้านั้นนะครับ ลองเช็คดูอีกทีนะครับ พอเสร็จแล้วก็แตะออกจากปุ่ม Edit Mode นะครับ แล้วก็ สามารถขยับได้ โดยการมาที่เครื่องมือ Move Tool ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังอยู่เมนู Pen Tool ตรงนี้เนี่ย แล้วมาแตะขยับนะครับ มันจะเพี้ยนแบบนี้นะครับ เวลาที่เพื่อนๆจะขยับนะครับ ต้องไปที่ เครื่องมือ Move Tool นะครับ แบบนี้ มาที่เครื่องมือ Move Tool นะครับ ตรงนี้เราจะสามารถขยับได้ละ มาทั้งกรอบเลย แล้วตรงนี้เราก็ยังสามารถปรับเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ถ้าตำแหน่งมันยังไม่โอเคนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะเพิ่มเติมในส่วนของแถบที่เป็น บาร์นะครับ แล้วก็มีข้อความใส่เข้าไป ก็ให้เพื่อนๆมาที่เมนู Rectangle Tool นะครับ ตรงนี้ด้านล่าง ให้เพื่อนๆเปิด layer ตรงนี้ขึ้นมาก่อน เราจะได้เห็นว่าตรงนี้มี layer อะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มี1 layer ก็คือ layer ที่เป็นพื้นหลังที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ต่อมาครับมาที่เมนูนี้นะครับ Rectangle Tool แล้วก็จิ้มค้างแล้วก็ลากครับ เราก็จะได้ แถบมันขึ้นมาแบบนี้ตอนนี้สีมันเป็นสีเดียวกันนะครับ เราจะเปลี่ยนสีก็ มาจิ้มที่ถาดสีตรงนี้ครับ เปลี่ยนสีตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ผมต้องการสีตัดกันเลยนะครับ ให้มันชัดเจน เสร็จแล้วก็ปรับขยับได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เวลาที่เราจะขยับย้ายเนี่ยให้เพื่อนๆจิ้มที่เมนู Move to ก่อนนะครับ ประมาณนี้ โอเค ตรงนี้ก็กลับไปที่ layer เหมือนเดิม จากนั้นผมจะนำตัวโลโก้นะครับที่ผมมีนะครับมาวางไว้ตรงจุดนี้ ของเพื่อนๆถ้ามีโลโก้นะครับก็ไปนำโลโก้มาใส่ได้เลยมาที่เมนูจุด3จุดตรงนี้นะครับในการที่จะนำภาพที่มีอยู่ในคลังรูปภาพเรามาใส่ก็คือโลโก้ เลือก Place ครับแล้วก็เลือก Place from Photo แล้วก็มาเลือกโลโก้ที่เรามีนะครับ พอดีผมมีโลโก้นี้อยู่นะครับ แล้วก็ มีเพิ่มอีกทำวิธีเดิมเลยครับ แตะค้างนะครับรอมันแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ลาก รูปภาพเราก็จะ ถูกโหลดเข้ามา แล้วก็ปรับนะครับปรับ ตำแหน่งให้เรียบร้อยผมได้โลโก้เรียบร้อยแล้วนะครับเราทำการกรุ๊ปครับ2ชิ้นเนี้ยเข้าด้วยกันนะครับเพราะว่าเวลาที่เราย้ายเนี่ยมันจะได้ย้ายไปด้วยกันได้แบบนี้นะครับ วิธีการกรุ๊ปก็คืออย่าง ให้เพื่อนๆสไลด์ที่ตัว layer ของวัตถุนั้นๆนะครับ2อันแบบนี้แล้วก็เลือกเครื่องหมายกรุ๊ปตรงนี้ครับ นี่มันจะกรุ๊ปรวมเข้าด้วยกันแบบนี้ทีนี้เวลาเราย้ายเนี่ยมันก็จะไปด้วยกันละ ประมาณนี้ครับจากนั้นเราจะใส่ข้อความเข้าไปบนปกคลิปนะครับก็ให้มาที่เครื่องหมายข้อความที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับแตะค้าง แล้วก็ลากนะครับแตะค้างแล้วลากแบบนี้ก็จะเป็นการกำหนดขนาดก่อนที่เราจะพิมพ์นะครับได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็เริ่มพิมพ์ข้อความได้เลย ลากคลุมข้อความอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ เลือกฟอนต์ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ เปลี่ยนสีก็มาจิ้มที่ถาดสีตรงนี้แล้วก็เลือกสีครับ สีขาวง่ายๆเลย สมมติว่าเอาเป็นคำนี้นะครับจากนั้นผมจะเพิ่มมาอีก1บรรทัดนะครับก็ใช้วิธี Copy ข้อความตัวนี้เลยนะครับเลือกที่ layer ข้อความแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกเมนูจุด3จุดตรงนี้ครับ เลือก Duplicate ครับตอนนี้ข้อความจะถูก Copy ขึ้นมาอีก1ชุดละ ก็ลากมันลงมาครับแล้วก็พิมพ์ข้อความ ในการจะปรับ ไซส์ของข้อความก็มาที่ลากคลุมแบบนี้นะครับแล้วก็มาที่ด้านล่างตรงนี้ เลือกไซส์ที่เราต้องการ สมมติว่าข้อความเราได้แล้วนะครับ จากนั้นเราจะนำรูปภาพมาใส่ตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ที่เราเว้นเอาไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีรูปภาพของตัวเองอยู่แล้วก็ใช้วิธีเดิมครับไปที่เมนูจุด3จุดตรงนี้เลือก Place แล้วก็เลือก Place from Photo ครับแล้วก็ไปนำรูปภาพ ของตัวเองนะครับมาใส่ ก็แตะค้างแล้วก็ลาก พอเราแตะค้างแล้วลากเนี่ยรูปภาพมันซ้อนกันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ มันอยู่ด้านบนสุดก็ให้แตะค้างที่ layer รูปภาพที่เรานำลงมาครับ ลากลงมาไว้ที่ layer ด้านล่างสุดนะครับ มันก็จะไปอยู่ด้านหลังสุดแบบนี้ จากนั้นก็ปรับตำแหน่งให้เรียบร้อยประมาณนี้ครับ หรือในกรณีที่เพื่อนๆอยากหารูปภาพสวยๆนะครับ มาใส่แล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้ฟรีด้วยนะครับ ก็ แนะนำครับให้เพื่อนๆเปิด Safari ขึ้นมา แล้วก็ไปที่เว็บที่ชื่อ pexels.com นะครับ เว็บนี้ก็จะเป็นเว็บที่เอาไว้โหลดรูปภาพวิดีโอเอามาใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็ที่ช่องค้นหานี้นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ keyword เข้าไป แนะนำเป็น keyword ภาษาอังกฤษนะครับ อย่างตัวอย่างเนี้ยผม search หาคำว่า music นะครับ มันก็จะขึ้นรูปภาพต่างๆ ที่เราสามารถเอามาใช้งานได้ฟรีนะครับ เจอที่ถูกใจแล้วก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ครั้งหนึ่ง มันจะมี pop-up ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ แตะดาวน์โหลดได้เลย แล้วเราก็มาดูที่ตรง ช่องนี้นะครับที่เป็นรายการดาวน์โหลดนะครับ คลิกเข้ามาก็จะเจอรูปภาพที่เราโหลดเมื่อสักครู่นี้นะครับ เปิดขึ้นมา แล้วก็มาที่เมนูแชร์ด้านบนตรงนี้ เลือกแชร์ไปที่บันทึกภาพก่อนนะครับ จากนั้นก็ ไปที่แอป Affinity Photo ได้เลยนะครับ ตอนนี้รูปภาพของเราเนี่ยมันจะไปอยู่ในคลังรูปภาพเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับเราจะนำรูปภาพลงมานะครับ ก็ อันนี้เราจะลบไปก่อนนะครับ เลือกที่ layer รูปภาพอันนี้ แตะเครื่องหมายถังขยะตรงนี้ครับ มาที่จุด 3 จุดครับ แล้วก็เลือก Place from Photo ครับ เราจะเห็นว่ารูปภาพที่เราโหลดมาเนี่ยอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็นำมันลงมา เหมือนเดิมครับ รูปภาพนี้เราก็มาไว้ด้านหลังสุด เนี่ยครับ เราก็จะได้ รูปภาพที่สวยๆนะครับ ที่สามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ เอามาใช้เป็นปกเพลงของเราได้เลยนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไอเดียของเพื่อนๆเลยนะครับ แล้วแต่ว่าจะใส่อะไรเข้าไปตรงนี้ก็ผมทำเป็น guideline ให้ดูนะครับ ตามตัวอย่างของช่องที่เราเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนการ Export ครับ มาที่เมนูนี้นะครับ แล้วก็เลือก Export File นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น JPEG ครับ แล้วก็มาที่เมนูแชร์ แล้วก็ Save Image ครับ รูปภาพนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในคลังรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เพื่อนๆเปิดแอป lumafusion ขึ้นมาเลยครับ เปิดแอป lumafusion ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 16:9 นะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาได้เลย แล้วก็มาที่คลังรูปภาพครับ เนี่ยครับ เราจะเห็นรูปภาพที่เราเซฟออกมาจากแอปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลากลงมาได้เลย นี่ครับ เราก็จะได้หน้าปกสวยๆเข้ามาอยู่ในแอป lumafusion แล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนตัวรูปภาพนี้นะครับให้เป็นความยาวที่เพื่อนๆจะใส่เพลงเข้าไปนะ สมมุติว่าเพลงของเพื่อนๆนะครับ ที่จะใส่ในคลิปนี้เนี่ย มีความยาว 1 ชั่วโมงครับ ก็ปรับไป 1 ชั่วโมงครับ นี่คือ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ความยาวของคลิปนี้ ทีนี้เราจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปให้กับตัว ปกเพลงของเพื่อนๆนะครับ ให้ดู มีความน่าสนใจนะครับ สมมติว่าปกเพลงอันนี้เนี่ยบอกว่าเป็นเพลงฮิตฟังตอนเดินทาง ตอนเดินทางก็อาจจะแบบเดินทางไปภาคเหนืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีหมอกมีควันให้มันเข้ากับธีมของเพลงนั้นๆนะครับสำหรับตัวอย่างนี้เนี่ยผมก็จะใส่ควันเข้าไปให้กับคลิปนี้นะครับ ให้มันดูมีควันลอยอยู่บนปกเพลงนะครับ ให้เข้ากับธีมของเพลงของเพื่อนๆนะครับ วิธีการก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่แอป YouTube นะครับ แล้วก็ ช่องค้นหานะครับ ค้นหาคำว่า Smoke Overlay นะครับ จากนั้นก็จะเห็นว่ามีตัว Overlay ที่เป็นควันนะครับ มาให้เราได้เลือกใช้นะครับ เยอะแยะเลย ก็เข้าไปเลือกอันที่เพื่อนๆต้องการนะครับ แล้วก็เปิดให้เต็มจอแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ให้เพื่อนๆทำการบันทึกหน้าจอครับ บันทึกหน้าจอของควันที่เราต้องการนะครับ หลังจากบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาที่แอป lumafusion อันนี้ก็จะเป็น ควันที่ผมบันทึกมาแล้วนะครับ เป็นตัวอย่าง ก็ลากลงมาวางไว้บนไทม์ไลน์แบบนี้เลย เนี่ยครับ เราก็จะได้ควันที่เราบันทึกหน้าจอมานะครับ ทีนี้เราก็คัดเอาส่วนที่เราต้องการนะครับ ตรงไหนที่ไม่ต้องการก็ จัดการตัดแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลย สมมติตรงส่วนนี้ผมเอาแค่ตรงนี้นะครับ แตะแล้วก็ตัดแล้วก็ลบทิ้งนะครับ ขยับมาวางไว้ด้านหน้า ต่อมาครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้าปรับแต่งนะครับ แล้วก็มาที่เมนู Frame and Fit นะครับ แล้วก็มาที่เมนู Blending ตรง Blending Mode ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนนะครับเป็น Screen นี่ครับ เท่านี้เราก็จะได้ ตัวควันเนี่ยนะครับ เข้าไปอยู่หน้าปกเพลงของเราแล้วนะครับ ถ้าเราเห็นว่าควันเนี่ยมันชัดเจนเกินไปนะครับ ก็ปรับเลื่อนตรงแถบ opacity ตรงนี้นะครับ ให้มันดู จางลงตามที่เราอยากจะได้นะครับ นี่ประมาณนี้ สมมติว่าได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ลองฟังดูนะครับ มันติด เสียงเพลงที่อยู่ในคลิปนะครับ ที่เราบันทึกหน้าจอมา แล้วก็ไปจัดการแยกเสียงเพลงนะครับออกไปนะครับ มาที่หน้าไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็แตะที่เครื่องมือแยกเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลบทิ้งไปได้เลย ตอนนี้เสียงก็จะหายไปละ ทีนี้นะครับเราก็ทำการ Copy นะครับตัว Smoke Effect นี้นะครับ ขึ้นมา ด้วยการ แตะที่เครื่องหมาย Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาวางต่อกัน เพราะว่าคลิปเรามีความยาวเป็นชั่วโมงถูกไหมครับ ก็ Copy แล้วก็มาวางต่อกันแบบนี้ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับมันยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยเราจะ Copy เรา Copy มาได้สัก จำนวนหนึ่งแล้วเราก็จะใช้วิธีการ Copy หลาย ๆ อันพร้อมกันนะครับ ก็แตะที่เครื่องหมาย Multi Select ลากคลุมครับ แตะที่ Clipboard นะครับ เลือก Copy อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาตรงส่วนท้ายของ layer ที่เป็น Smoke Effect นะครับ แล้วก็ แตะที่ Clipboard อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือก Paste นะครับ แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้นะครับ ก๊อปทีละหลาย ๆ อันในเวลาเดียวกันนะครับ แล้วก็วางไปเรื่อยๆ แบบนี้จนถึงท้ายคลิปของเราที่เรา สร้างขึ้นมานะครับ เนี่ยสมมติว่า คลิปวิดีโอของเพื่อนในยาว 1 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นเนี่ยครับเราก็จะได้ปกคลิปเพลงของเราเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็คือเพื่อนๆก็ นำเสียงเพลงที่เพื่อนๆมีนะครับมาใส่ เนี่ยครับ นำเพลงมาวางได้เลยครับ ก็วางไปจนถึงท้ายคลิปที่เพื่อนๆกำหนดเอาไว้นะครับ เราก็จะได้ปกเพลงแล้วก็มีเสียงเพลงนะครับ โอเคครับแล้วนี่ก็เป็นวิธีการทำปกเพลงนะครับด้วยแอป Affinity Photo แล้วก็แอป lumafusion นะครับที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆทำแล้วติดตรงขั้นตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่เข้ามาชมเลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่อง 853 Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เขามีวิธีการทำ สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคงจะเห็นนะครับ เพื่อนๆคงจะเคยเห็นมาบ้างนะครับ เวลาที่เรา search เพลงบน YouTube นะครับ เพื่อฟังเนี่ย